สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมแดบไม่พูดทำเพลงนะวันนี้ผมไปลง mod skin แก๊กมานะครับจะเป็น skin ของโดเรมอนนะครับผม <laughs> เฮียมันเป็นยังไงครับไปดูกันนะครับผมนะทุกคน
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
โอ้ย โอ้ยแม่งน่ากลัวอย่างวะดูดิ โอ้ยแม่งน่ากลัวจริงๆแหละมันน่าจะเป็นแบบ skin ของไอ้แก๊กตัวนั้นนะครับผมนะฮะดูดิมันมีหูด้วยทุกคนดูดิ เฮ้ย skin นั้นมันมีไอ้ skin ดั้งเดิมอะไอ้ skin เนี้ยมันมีอะไรวะที่มันเหมือนโดเรมอนอะมัน skin อะไรวะ
ต้องเดินด้วยท้อง
เฮ้ย skin อะไรอะ skin ใหม่เหรอ ผมจำได้เนี่ยไอ้อ๋อ skin นี้มีหูเลยโอเค โอ้ตกใจหมด
จะกินหรือถูก
ยังแม่งน่ากลัวอย่างวะ โอ้ย โดเรมอนฉบับหลอนนะอันนี้โอเคเดี๋ยวไปดูเอฟเฟกต์ในเกมกันดีกว่านะฮะว่าเป็นยังไงนะครับผม ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจมีผู้ติดตามถึง 170,000 คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ID คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆราคา ID เริ่มต้นเพียง30 บาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะผมแนะนำร้าน 24 pay เลยนะครับเป็นร้านที่เปิด 24 ชั่วโมงนะครับผมนะเราสามารถที่เข้าไปเติมตอนไหนก็ได้นะฮะเติมปุ๊บคูปองเข้าปั๊บเลยนะครับผมและทางร้านยังมีบริการเติมเกมราคาถูกอีกมากมายนะครับนะทั้งเกมบนมือถือและเกมบน PC เลยนะครับผมปลอดภัยแน่นอน 100% โอเคเข้าอยู่ในเกมมาเรียบร้อยแล้วนะครับนั้นโหลดโคตรนานนะครับผมนะโอเคก็เฮ้ย <laughs> มีปุ่มเดินด้วยทุกคนนะฮะมีปุ่มเดินเป็นรูปกระดิ่งนะครับผมนะกระดิ่งตรงคอฮะแล้วก็ปุ่มโจมตีฮะเป็นรูปมือโดเรมอนนะครับผมเลย <laughs> ไม่ทำไปเล่นไป โอ้แม่งน่ากลัวอยู่นะทุกคนนะฮะ โอ้โหมีการเดินนะมีปุ่มสีเหลืองตรงนี้เอ้ยเท่ว่ะผมชอบว่ะ skill ท่า warp ไม่น่ามีฮะ โอ้โหโดเรมอนกูบอกได้เวลาอาหารนะทุกคน โอเค skill หนึ่ง มีสีอะมีสีออกประมาณนี้เอ้ยมีหน้าโดเรมอนด้วยทุกคนดูดิ <laughs> เฮ้ย โอ้ยมีหน้าโดเรมอนด้วย โอเค skill หนึ่งครับผมนะเอ้ย skill สอง น่าจะไม่มีอะไรฮะ skill สอง ดึงประมาณนี้มีโซ่สีฟ้าสีเงิน skill ดูดฮะ
กินหมดทุกอย่าง
ประมาณนี้นะครับผมนะข้างหลังนี่ได้เป็นประตูไปไหนก็ได้ปะไม่น่าใช่ฮะแม่งแต่มาทำเป็นประตูไปไหนก็ได้นะดูดิ
เลนกลางของเรา
มีลูกบิดด้วย โอเคผมลองดึงดิ เฮ้ยเดี๋ยวมีปุ่มเอ้ยมีเอฟเฟกต์ดึงโดนด้วยทุกคนเป็นรูปโดเรมอนนะ เนี่ย <laughs> เฮ้ย แม่ง skin อย่างน่ากลัวเอฟเฟกต์โคตรน่ารักเลย
อาหารมื้อแรกของข้า
อาหารมื้อแรก น่ากลัวจริงเฮียโดเรมอนกู <laughs> โอ้ มานี่เลย ดูดฮะเอฟเฟกต์มีปะ ประมาณนี้ฮะเอฟเฟกต์ดูด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตาย ดูด
กินหมดทุกอย่าง ไปอยู่กับแรงมา
เอฟเฟกต์ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับนะของแก๊กดูดิ
มันนี่
มีโดเรมอนแล้วก็ skill หนึ่ง เห็นไหม skill หนึ่งเป็นโดเรมอน เห็นไหม <laughs> แต่ไม่ก็ skill แม่งโคตรน่ารักอะแต่ว่า ไอโมเดลแม่งโคตรน่ากลัวเลยแม่งหลอนนี่โคตรหลอนนะจริงๆนะ
ตี
แม่งทำเป็นหนังได้เลยแบบว่า ฆาตกรอะฆาตกรแต่งตัวเป็นโดเรมอนอะทรงเนี้ย โอเคนะก็สำหรับแก๊กนะครับแก๊กโดเรมอนนะก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมนะที่โคตรน่ากลัวฮะเดี๋ยวผมขอให้แบบถ่ายทำปกคลิปก่อน โอเคแล้วก็นี่รูปหน้าโดเรมอน โอเค โอเคครับผมไปครับผมนะไปเจอกันในคลิปหน้านะครับในคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็สามารถติดตามกันได้นะครับผมนะฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะโอเคไปครับผม